สนับสนุนรายการโดย การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติกฟผ.มอบรถแปรรูปสมุนไพรและรถตรวจสอบคุณภาพเคลื่อนที่ให้แก่โรงพยาบาลจะแนะจังหวัดนราธิวาสค่ะ ซึ่งครั้งนี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งของโครงการลังกาสุกะโมเดล โครงการแปรรูปสมุนไพรนำมาผลิตยาค่ะ เพื่อให้ชาวบ้านสามารถเข้าถึงสมุนไพรที่คุณภาพดีได้ค่ะกฟผ.ร่วมมอบรถแปรรูปสมุนไพรและรถตรวจสอบคุณภาพเคลื่อนที่ให้แก่โรงพยาบาลจะแนะจังหวัดนราธิวาส ซึ่งการมอบรถครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการลังกาสุกะโมเดล โครงการแปรรูปสมุนไพรนำมาผลิตยาเพื่อให้ชาวบ้านเข้าถึงยาสมุนไพรคุณภาพดี มูลนิธิกฤษณาไกรศิลป์ร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.และพันธมิตร เดินหน้าสนับสนุนการผลิตยาสมุนไพรคุณภาพสูงเพื่อคนไทย ภายใต้ลังกาสุกะโมเดล โดยส่งเสริมการแปรรูปสมุนไพรแบบเคลื่อนที่ ที่สามารถเข้าถึงพื้นที่เกษตรกร ลดรายจ่าย และสร้างรายได้ให้แก่ชาวบ้าน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ คุณผู้ชมคะรถแปรรูปสมุนไพรและรถตรวจสอบคุณภาพเคลื่อนที่ทั้ง 4 คันนี้ ได้แก่รถแปรรูปขมิ้นชัน รถตรวจสอบคุณภาพเคลื่อนที่ รถแปรรูปฟ้าทลายโจร และรถลากจูง ของมูลนิธิกฤษณาไกรศิลป์ร่วมกับกฟผ.และเครือข่ายพันธมิตร ได้ถูกส่งมอบให้แก่โรงพยาบาลจะแนะจังหวัดนราธิวาส เพื่อนำไปใช้ในการแปรรูปสมุนไพร โดยสามารถเข้าถึงพื้นที่เกษตรกร นำสมุนไพรมาแปรรูปแบบสดจากไร่ ทำให้สามารถรักษาคุณภาพและความสดใหม่ คงสารสำคัญของสมุนไพรได้เป็นอย่างดี ทำให้ได้วัตถุดิบสำหรับการผลิตยาสมุนไพรที่มีคุณภาพสูง นอกจากนี้นะคะ กฟผ.ยังได้ร่วมกับมูลนิธิกฤษณาไกรศิลป์ส่งเสริมการปลูกสมุนไพรเกษตรอินทรีย์ในพื้นที่ ซึ่งจะช่วยสร้างรายได้ให้แก่ชาวบ้านจากการปลูกและจำหน่ายสมุนไพรอินทรีย์ และสมุนไพรเหล่านี้จะถูกนำมาผลิตเป็นยาสมุนไพร เพื่อให้คนไทยเข้าถึงยาคุณภาพดีได้ง่ายยิ่งขึ้น เพื่อสุขภาพที่ดีของคนไทยอีกทางหนึ่งค่ะ
จริงๆกฟผ.เราก็มีในงานของสนับสนุนชุมชนรอบโรงไฟฟ้าอยู่แล้วนะคะงาน CSR ที่เรามุ่งเน้นเพื่อให้กิจการของกฟผ.ที่ช่วยดูแลชุมชนรอบโรงไฟฟ้า งานของอาจารย์ก็เช่นเดียวกันค่ะ งานแรกที่เราสนับสนุนก็คือเป็นงานรถตรวจคุณภาพของสมุนไพร คันนี้นะคะ อันนี้เราก็เห็นด้วยค่ะว่าจริงๆแล้วชุมชนสำคัญนะคะ การที่ชุมชนปลูกสมุนไพรแล้วค่ะทำไงจะทราบว่าของเขาได้คุณภาพตามที่ตลาดต้องการ เพราะฉะนั้นรถคันนี้ก็คือเป็นหัวใจสำคัญในการที่จะบอกว่าสารสำคัญที่มีอยู่ในสมุนไพรมีมากน้อยตามที่เราต้องการนะคะ ไม่ใช่เอาไว้ตรวจเช็คชาวบ้านนะคะ เอาไว้สนับสนุนว่าชาวบ้านจะต้องชุมชนจะต้องพัฒนาพันธุ์พัฒนาดินดูแลต้นสมุนไพรยังไงให้ได้ตามตลาดต้องการค่ะ อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่เรายินดีอย่างยิ่งนะคะ ที่จะส่งเสริมเศรษฐกิจให้ชุมชน แล้วก็สุขภาพอนามัยการสาธารณสุขของประชาชนต้องดีขึ้นค่ะ สมุนไพรเป็นยาที่เราประเทศไทยสามารถจัดหาได้เองนะคะ ไม่ต้องพึ่งหรือนำเข้ายาจากต่างประเทศ อันนี้เป็นสิ่งที่เรายินดีอย่างยิ่งที่จะสนับสนุนต่อไปนะคะ
และนี่คืออีกหนึ่งโครงการความร่วมมือสำคัญที่ช่วยสร้างความเข้มแข็งทางด้านสาธารณสุขและเศรษฐกิจทำให้ประชาชนในพื้นที่เข้าถึงยาสมุนไพรที่มีคุณภาพ รวมถึงส่งเสริมอาชีพของชาวบ้านในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ให้อยู่ดี มีสุข พึ่งพาตัวเองได้ และในอนาคตนะคะกฟผ.พร้อมมุ่งยกระดับโมเดลนี้สู่ธุรกิจเพื่อสังคมที่ดีต่อไปค่ะ